สวัสดียามเช้าๆนะครับพี่น้อง มื้อนี้พามาเบิ่งครอบครัวสุขสันต์ ครอบครัวสุขสันต์เป็นครอบครัวพญาขุน ครับพญาขุนนี่มีเมียหลายครับ พญาขุนไกร เมียเพิ่นอยู่ในคอกประมาณ40โตวครับ หนึ่งในจำนวนนั้นก็มีนางงามประจำคอก นางงามทอแสงนางงามปานวาด ก็เมียน้อยน้อยๆผู้หนึ่งนี่กำลังขึ้นใหม่ <laughs> คือนางปานเพชรนะครับเพิ่งได้ปี6เดือนสิเข้า6เดือนครับพี่น้อง ปานเพชรเป็นลูกของปานวาดกับลุงเพชร นะครับ เดี๋ยวพามาเบิ่งใกล้ๆว่าเพิ่นพาลูกพาเมียเพิ่นมาย่างออกกำลังกายมาย่าง รับ หมอกแต่เช้าๆ ลูกทอแสง นะครับคือประกายแสง ตอนนี้กำลังโซยนมอยู่นะครับ ตั้งใจว่าสิไปเดิน ไปเข้าสนามงานอุทัย กินนมคักเพิ่งออกมา <laughs> บ่ทันพอเดือน กินคักกินแน่ครับ ใหญ่บ่ทันครับ <laughs> รุ่นฟันน้ำนม ก็เลยบ่ได้ไป ทอแสงลูกขุนไก่ปานวาดก็ลูกขุนไก่ ลูกปานวาดเพชรแพง สนใจครับทั้งสองตัวนี้ แม่ กับเบอร์ถือว่าเบอร์ใหญ่ สำหรับควาย ที่เป็นแม่พันธุ์ 160พุ่นล่ะ160ขึ้น เกือบ ปานวาดก็ขึ้นปานวาดถึง160เนาะ ทอแสงก็ถึง เนาะทอแสงถึงเนาะ160กว่าครับ บรรยากาศโดยรอบครับ ตอนเช้าๆ เอาเป็นหยังคือต้องแยก ทั้งสองตัวออกมาอย่างเฉพาะต่างหาก นะครับท่านผู้ใดติดตามก็สิฮู้ดีเนาะเฮาเคยบอกไปหลายรอบแล้ว ว่าเฮาเคยบอกสู่พี่น้องฟังไปหลายเทื่อแล้วว่า ควายลางเทื่อ ตัวที่ เพิ่นบ่เข้ากลุ่มอะนะ คือเฮาแยกมาโดยตลอด เพราะว่าเวลาเพิ่นปล่อยมากับกลุ่มใหญ่ๆนี่เขาอาจสิถูกรังแกได้ ครับอาจสิมีการชนกันเฮาก็เป็นห่วง ควายที่เฮาคิดว่าเฮาที่จะปกป้องเขาเป็นพิเศษหรือว่าดูแลเป็นพิเศษเฮาก็ต้องแยกกลุ่มเป็นพิเศษแนวนี้ เนาะ เพราะว่าคันเกิดมีการชนมีการหยังเกิดขึ้นมันก็บ่คุ้มนะครับ ต้องระมัดระวังเอา เราต้องแยกออกมาจั่งซี้ล่ะ พู้นน่ะกินนม โอ๊ย กินคักกินแหน่ ประกายแสง แต่แม่ก็ดูแลลูกดีดีครับ ยอมรับครับว่าทอแสงเป็นควายที่ดูแลลูกดีมากๆตัวหนึ่งนะครับ นิ่ง แม้ว่าลูกสิออกไปข้างนอกไปวิ่งเล่นไปแล่นเล่นจั่งซี้ เขาก็บ่เคยว่าสิโพโวเพเวนะหา เขาก็สิดูแลห่างๆว่าเดี๋ยวก็กลับมาจั่งซี้นะ ยกเว้นว่าไปลับสายตาแม่อีหลีไปไกล เขาจั่งสิมาหานิดหนึ่งจั่งซี้นะครับ เขาเป็นควายที่ฮู้ความ แต่ลูกนี่ก็แสนรู้เหมือนกันนะ เข้าไปเบิ่งใกล้ๆครับ เป็นหยังต้องเอามาย่างเช้าๆ เป็นปกติครับ ทุกเช้า ทุกแลงครับ ก็ต้องปล่อยเขาออกมาย่าง มารีแลกซ์ มารับอากาศข้างนอก เพื่อให้เขาบ่เครียดนะครับ อยู่ในคอกหลายเขาก็เครียด อันนี้คือลูกที่ทอแสงเกิดขึ้นกับขุนไกร และปานวาดก็เกิดขึ้นกับขุนไกรครับ ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่เราพอใจ และว่าระดับพ่อพันธุ์ของอย่างขุนไกรเนี่ย ที่ให้ลูกในคอกมาหลายๆตัวนะครับ ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่เราพอใจมากนะครับ แม้กระทั่งลูกออกมาเนี่ยก็รู้สึกว่าสิหลายแต่ตัวแม่ครับ จะเป็นตัวเมียมากถึง 90% นะครับ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ค้ำคูณให้คอกเฮาอยู่นะครับสำหรับขุนไกร แต่ในอนาคตข้างหน้านะครับ เราก็มี plan แล้วก็คิดว่าก็อยากเห็นใจนะครับ ก็อยากเห็นว่าทอแสงเนี่ย จะมีลูกกับใคร แล้วก็ปานวาดในเกรดแม่ที่ 160 ขึ้นเนี่ย จะมีลูกกับใคร ซึ่งเฮาก็ต้องการควายสาย ต้องการมีพ่อพันธุ์ใหม่ๆ เข้ามาเบิ่ง เข้ามาผสมเบิ่งว่า อย่างทอแสงแม่เกรดระดับเนี้ยเนี่ย ที่เขาได้แกรนด์แชมป์ถึง 10 รางวัลถ้วยพระราชทานเนี่ย เฮาสิใส่กับพ่อพันธุ์ใด จั่งสิเหมาะสมกับเขา จั่งสิให้ลูกออกมาอย่างที่เฮาอยากจะเห็น ก็คิดไว้ในใจแล้วล่ะครับว่าเราจะใส่กับตัวไหนนะครับ ซึ่งนี่ลูกกับขุนไกรเฮาก็เห็นแล้ว ถือว่าพอใจอย่างมากล่ะครับพี่น้อง แต่ในอนาคตข้างหน้านี่อีก 1 เดือนนี่แหละ เราจะใส่กับพ่อพันธุ์ไหน เดี๋ยวลอง ลองให้พี่น้องเนี่ย วิเคราะห์กัน แล้วก็อยากเห็นทอแสง ผสมกับตัวไหนก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาได้ ลองนำเสนอลองแนะนำกันเข้ามาได้ นี่เบิ่งแข้งขาครับโอ้ยเพิ่นน่ะเพิ่นน่ะเพิ่นได้สร้อยคอใหม่ซะแล้ว ขาก็ใหญ่ แข้งก็ใหญ่โอ้ต้องมาเห็นด้วยตัวเองเด้อพี่น้องนะครับ มีโอกาส แฟนๆพี่น้องผู้ใดอยู่ใกล้นะครับ หรือว่าอยากมาเบิ่ง ลูกทอแสง นะครับก็แวะมาเบิ่งได้ เบิ่งท้าย เบิ่งท้าย ใส่กันทั้งสองตัวนี่ถือว่าบ่แพ้กันนะครับ ลูกปานวาดลูกทอแสง นะครับ น่ะตัวน้อยๆตัวน้อยๆแต่ว่ารู้สึกว่า ท้ายเขาสิมาดีแรง แล้วก็แม้กระทั่งหางโคนหางแม้กระทั่งขาเนาะพี่น้องต้องเบิ่งต้องวิเคราะห์เอาผู้ใดที่ อยู่กับควายมาแล้วเลี้ยงควายมา ก็สิพอสิเบิ่งออกนะครับก็สิรู้นะครับ หรืออาจสิรู้หลายกว่าผมด้วยซ้ำไปก็ได้ นะครับ เบิ่งควายแต่น้อย ใหญ่มามันสิเป็นไปในทิศทางใด กูรูหลายๆคนคือสิเข้าใจคือสิเบิ่งออกคอมเมนต์มาเด้อพี่น้องลองเบิ่งว่าอยากให้ทอแสงเนี่ยผสมกับพ่อพันธุ์ตัวไหน แล้วก็อยากให้ปานวาดเนี่ยผสมกับพ่อพันธุ์ตัวไหน ทอแสงเนี่ยเป็นลูกของปานเงินอุทัยนะครับ แม่บุญตา นะ สายเงินอุทัย ส่วนปานวาดเนี่ย เป็นสายของ ลูกของเบิ่มนะครับเบิ่มพันล้าน นะ แล้วก็แม่ดอกคูณ เป็นสายพี่เบิ่มนะครับตัวนี้ นี่แหละพี่น้องเอ้ยเบิ่งให้แหน่เบิ่งให้แหน่เบิ่งให้แหน่ครับ ความน่าฮักความน่าฮัก เบิ่งแข้งขา เบิ่งหน้าเบิ่งหัว พุ่นน่ะ พุ่นน่ะพี่น้องยามเพิ่นยืนน่ะเอ้ามันสิเข้าประกวดมื้อเดือนหน้านี่บ่ฮึนี่ฮึ คือจัดท่าเจ้าของดีแท้ฮึ เพิ่นไปเล่นนำพ่อเพิ่นเดะนะครับ น่ะ น่ะพ่อก็อยากหยอกลูก เอ้ยพุ่นน่ะพญาขุนเอ้ย ขุนเอ้ย ขุนไกร นั่นนั่นหันหยอกลูกแล้วหันมาหยอกเมียซะแล้วเพิ่น เป็นไดเฒ่าเป็นได ผลงานข้อยเป็นไดเพิ่นน่ะ ครับพี่น้อง พญาขุนไก่ พระเอกครับ ไปลูกไป ไปไปเดินไปสักหน่อยดิไป